นักเรียนสาวเข้าใหม่โดนไอ้สารชั่วแกล้งตั้งแต่วันแรกที่โรงอาหาร แถมเธอยังโดนเพื่อนร่วมชั้นบูลลี่ บอกชาวอังกฤษพิสูจน์แล้วว่า ชีวิตที่ไร้นมนั้นมีอยู่จริง ท่ามกลางเสียงหัวเราะของเด็กทุกคน ไอ้สารชั่วก็ยังเลวได้อีก บอกการมีชีวิตรอดอยู่ในรัสเซียโดยปราศจากนมนี่มันเป็นเรื่องยาก พระเอกที่เห็นก็ไม่สบอารมณ์ทนไม่ไหว เขาจึงเทเกลือใส่มือ เดินตรงเข้าไปปาใส่หน้ามันและจับถอดกางเกง ให้มันได้โชว์ความขาว อับอายขายขี้หน้าประชาชี เสียงดังจนแม่บ้านต้องเข้ามาห้าม บอกฉันจะฟ้องครูใหญ่นะถ้าพวกเธอไม่ยอมหยุด แน่นอนครับว่ามันคิดจะเอาคืน ดีว่าเพื่อนคนอื่นเข้ามาช่วยหย่าศึก ไอ้สารชั่วก็เลยเดินออกไปแบบของขึ้น แต่พระเอกนี่เดินเข้ามายั้งหล่อ จนสาวๆแอบกรี๊ดโอ้โหอยากได้เป็นพ่อของลูกในอนาคต เขาสอนหญิงสาวบอกว่าต้องรู้จักสู้คน เธอเลยตอบว่าไปตายซะ เออ มันต้องอย่างนี้สิเรียนรู้ไว แล้วพระเอกก็หันไปบอกทุกคนก่อนเดินออกจากห้องว่า หุ่นแม่สาวอังกฤษแม่งแซบเวอร์เวิงเพื่อช่วยเธอ เมื่อพระเอกเดินออกมาก็ถูกไอสารชั่วเข้ามาหาเรื่อง แต่สองรุมหนึ่งก็ยังไม่ไหวขายขี้หน้าหนักกว่าเก่า เล่นเอาแม่สาวคนนี้อยากได้เขาเป็นสามีขึ้นมาเลยครับ และหากคุณไม่อยากเสียจังหวะในการรับชม ดูคอนเทนต์แบบไม่มีโฆษณา ผมแนะนำ YouTube Premium ในราคาพิเศษเพียง 69 บาทต่อเดือน จาก 209 บาท เพียงสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ